วันนี้เราจะมาทดสอบใครที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเกินไปนะคะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนอ้วนนะคะ แล้วก็เสี่ยงมะเร็งได้ด้วยค่ะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ เป็นฮอร์โมนเพศผู้หญิงที่สำคัญนะคะ ที่จะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงสวยใจดีนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีฮอร์โมนอยู่ในระดับปกติ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเกินไปนะคะ คุณจากที่เป็นผู้หญิงใจดีสวยนะคะ ละมุนละไมนะคะ ก็จะกลายเป็นผู้หญิงขี้เหวี่ยงขี้วีนนะคะ แล้วก็จะทำให้อ้วนนะคะ ไขมันเยอะขึ้นนะคะ โดยเฉพาะบริเวณสะสมบริเวณแขนขานะคะ หรือว่าต้นขานะคะ แล้วก็จะทำให้ลดไขมันได้ยากด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนเยอะเกินไปนะคะ ก็จะทำให้กลายเป็นมะเร็งเต้านมได้ง่ายด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูการทดสอบนะคะ เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และอย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีๆความรู้ใหม่ๆ ที่คนไทยอาจจะยังไม่รู้ค่ะ การทดสอบฮอร์โมนเอสโตรเจนมากเกินไปนะคะ จะมีทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ เพื่อนหาปากกานะคะ มาติ๊กไว้นะคะ วิน่าจะพูดข้อ หนึ่ง ถึงข้อ เก้า นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอาการตามนี้นะคะ ในข้อไหนเพื่อนก็ให้ติ๊กไว้นะคะ หนึ่ง คะแนนนะคะ แต่ละข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อ หนึ่ง กันเลยนะคะ ข้อ หนึ่ง ก็คือ รู้สึกตัวบวมๆพองๆนะคะ โดยเฉพาะก่อนที่จะมีประจำเดือนค่ะ ถ้าเกิดใครมีปัญหานี้นะคะ ก็ให้ขีดไว้นะคะ หนึ่ง คะแนนนะคะ แล้วก็ข้อสองก็คือรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนบ่อยๆค่ะ และข้อสามก็คือมีประจำเดือนมาเยอะนะคะ แล้วก็มีการปวดประจำเดือนร่วมด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครมีข้อนี้นะคะ ก็ใส่ไว้นะคะ ติ๊กไว้หนึ่งคะแนนนะคะ และข้อสี่คือน้ำหนักขึ้นนะคะ หรือว่าพอน้ำหนักขึ้นแล้วเนี่ย ลดน้ำหนักลงยากนะคะ มีไขมันสะสมเยอะโดยเฉพาะบริเวณช่วงเอวนะคะ ช่วงสะโพก แล้วก็ช่วงต้นขานั่นเองค่ะ และข้อห้านะคะ ตรวจนะคะ พบว่าตัวเองมีเนื้องอกนะคะ หรือว่าได้ตัดเนื้องอกออกไปแล้วนะคะ ข้อหกนะคะ บางครั้งนะคะ อยู่ดีๆก็แบบรู้สึกแบบร้องไห้ออกมานะคะ ไม่รู้สาเหตุหรือแบบรู้สึกเหงาเศร้าแบบอยู่ดีๆก็ร้องไห้ออกมานะคะ ถ้าเกิดใครมีข้อนี้นะคะ ใส่ไว้หนึ่งคะแนนนะคะ ใครมีข้อไหนก็ให้ติ๊กไว้หนึ่งคะแนนนะคะ ข้อเจ็ดก็คือเป็นไมเกรนและปวดหัวบ่อยๆค่ะ ข้อแปดนะคะ รู้สึกสมองล้านะคะ รู้สึกไม่สดชื่น สมองแบบตื้อตึง อื้ออึงนะคะ คิดอะไรไม่ค่อยออกนั่นเองค่ะ และข้อเก้านะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ มีปัญหาที่ถุงน้ำดีนะคะ หรือว่าเคยแบบเจอนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ หรือว่าได้แบบตัดถุงน้ำดีออกไปแล้วนะคะ และจากทั้งเก้าข้อนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคะแนน ศูนย์ถึงหนึ่ง คะแนนนะคะ ก็แสดงว่าเพื่อนๆไม่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้คะแนน สองถึงสี่ คะแนนนะคะ ก็แสดงว่า เพื่อนๆมีปัญหานะคะ เริ่มมีปัญหาฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สูงเกินไปนะคะ ซึ่งจะทำให้เสียสุขภาพนะคะ ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นมะเร็งได้ด้วยค่ะ และถ้าเกิดจาก เก้า ข้อนะคะ เพื่อนๆขีดมาทั้งหมดนะคะ ห้า คะแนน ขึ้นไปนะคะ ก็แสดงว่าเพื่อนๆมีปัญหาฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงนะคะ ซึ่งจะต้องรีบดูแลตัวเองด่วนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ย จะเป็นปัญหากับชีวิตนะคะ ทำให้เป็นผู้หญิงแบบไม่มีความสุขผู้หญิงขี้วีนะคะ ถ้าเกิดฮอร์โมนเราแปรปรวนเนี่ยทุกอย่างมันจะในชีวิตมันจะแปรปรวนหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อาจจะเสี่ยงเป็นมะเร็งได้ด้วยค่ะ ไม่ได้ให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีและแฮปปี้กว่าเดิมค่ะ แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ